ข้ออ้างที่ว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายจะไม่มีอีกต่อไป เพราะแค่เราเดินขึ้นลงบันไดก็เท่ากับได้ออกกำลังกายแล้ว และสิ่งที่สำคัญการเดินขึ้นลงบันไดจัดเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายและคุ้มสุดๆ เพราะไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์หรือทักษะพิเศษอะไร แต่กลับได้ประโยชน์อย่างสุดยอด ซึ่งหากใครสงสัยว่าแค่เดินขึ้นลงบันไดจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง สุขศึกษาน่ารู้วันนี้จะพาทุกคนมาทราบถึงสิ่งที่ได้จากการเดินขึ้นลงบันไดครับ หนึ่ง ดีกว่าการเดินแบบปกติ มีการวิจัยพบว่าการเดินขึ้นลงบันไดช่วยให้ร่างกายได้รับประโยชน์เร็วกว่าการเดินปกติ เนื่องจากการเดินขึ้นลงบันไดเป็นการเดินต้านแรงโน้มถ่วง ทำให้ร่างกายต้องใช้พลังงานมากขึ้น จึงทำให้แค่เดินขึ้นลงบันไดครู่เดียว ก็ได้ประโยชน์เท่ากับการเดินแบบปกติแล้ว ฉะนั้นใครที่ชอบออกกำลังกายด้วยการเดินบ่อยๆ จะลองหันมาออกกำลังกายโดยการเดินขึ้นลงบันไดดูบ้าง ก็ไม่เสียหายนะครับ สอง ปวดข้อน้อยกว่าการวิ่งการเดินขึ้นลงบันไดทำให้เราปวดข้อเท้าข้อเข่าน้อยกว่าการวิ่ง เพราะการวิ่งจะเป็นการลงส้นเท้าและแบบกระแทกเร็วๆและถี่ๆ แต่การเดินขึ้นลงบันไดเป็นเพียงแค่การเคลื่อนไหวร่างกายเฉยๆ ไม่ได้ทำให้เกิดการกระแทกมากนัก หรือที่เรียกว่าการออกกำลังกายแบบ low impact จึงส่งผลให้มีอาการปวดได้น้อยกว่านั่นเองครับ สาม ช่วยลดน้ำหนักได้ง่ายๆ สังเกตไหมครับว่าเวลาเดินขึ้นลงบันไดเราจะรู้สึกเหนื่อยได้ง่ายมาก แม้จะผ่านไปไม่กี่ขั้นนั่นเพราะว่าการเดินขึ้นลงบันไดเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกที่ช่วยให้ร่างกายดึงไขมันไปใช้จำนวนมาก จึงช่วยลดปริมาณไขมันส่วนเกินที่สะสมในร่างกาย แล้วน้ำหนักก็จะลดลงได้นั่นเองครับ นอกจากนี้งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยอินดีแอนายังให้เหตุผลสนับสนุนด้วยว่าการเดินขึ้นลงบันไดเฉลี่ยวันละสองชั้น สามารถลดน้ำหนักได้ถึง สองจุดเจ็ด กิโลกรัมต่อปีหรือหากเดินขึ้นลงบันได หก ชั้นต่อวัน ก็จะช่วยลดน้ำหนักได้ถึงปีละ แปดจุดสอง กิโลกรัมเลยทีเดียว ฉะนั้นแค่เดินขึ้นลงบันไดบ่อยๆ ก็มั่นใจได้เลยว่าจะไม่อ้วนอย่างแน่นอนครับ สี่ หุ่นเฟิร์มขาเรียวเล็ก นอกจากจะช่วยลดน้ำหนักแล้ว การเดินขึ้นลงบันไดยังจะช่วยฟิตกระชับกล้ามเนื้อช่วงล่างของเราได้ทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นสะโพก ก้น ต้นขา และน่องช่วยให้เรามีหุ่นที่ดูดี กระชับ fit and firm ขึ้นได้ แถมยังทำให้ขาของสาวๆ ดูเรียวเล็กขึ้นได้ง่ายๆอีกด้วย และใครอยากให้เห็นผลเร็วๆ และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ควรจะก้าวขึ้นบันไดทีละสองขั้น ก็จะช่วยได้เป็นอย่างดีครับ ห้า ช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้ดี รู้หรือไม่ว่าการเดินขึ้นลงบันไดประมาณ สิบห้า นาที สามารถเผาผลาญพลังงานได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่เลยทีเดียว ซึ่งนั่นเพราะว่าการเดินขึ้นลงบันไดเป็นการต้านแรงโน้มถ่วงทำให้ร่างกายเราต้องใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้น ยิ่งร่างกายทำงานหนักก็จะยิ่งช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้ดีนั่นเองครับ หก เสริมสร้างความแข็งแรงให้กระดูก การเดินขึ้นลงบันไดเป็นการออกกำลังกายที่ช่วยให้กล้ามเนื้อฟิตกระชับ โดยเฉพาะบริเวณเอ็นหลังหัวเข่า น่อง ต้นขา ก้น และหน้าท้อง พร้อมเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูกและกล้ามเนื้อ โดยมีงานวิจัยหลายแห่งยืนยันว่าการเดินขึ้นลงบันไดสามารถเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนได้ เพราะการเดินขึ้นบันไดต้องใช้แรงมาก ทำให้มวลกระดูกหนาแน่นขึ้น จึงช่วยลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนได้ลงครับ เจ็ด บริหารหัวใจ การออกกำลังกายแบบแอโรบิกอย่างการเดินขึ้นลงบันได ส่งผลให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง และมีสมรรถภาพดีขึ้นด้วยนะครับ เพราะการที่เราเดินขึ้นลงบันได ร่างกายจะต้องเคลื่อนไหว เมื่อร่างกายเคลื่อนไหวก็จะช่วยสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงหัวใจได้ดี ซึ่งมีการศึกษาพบว่าแค่เดินขึ้นลงบันไดวันละ เจ็ด นาที ก็จะช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้ตั้งครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะการเดินขึ้นลงบันไดบ่อยๆ จะช่วยป้องกันหลอดเลือดอุดตัน ลดความดันโลหิตสูง ลดความเสี่ยงโรคหัวใจต่างๆลงได้ แถมการเดินขึ้นลงบันไดยังทำให้ปอดขยายเพื่อรับออกซิเจนมากขึ้น ช่วยให้เราหายใจได้ลึกขึ้นอีกด้วย จึงไม่แปลกที่งานวิจัยจะพบว่าหากเราเดินขึ้นลงบันไดให้ได้อย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ เที่ยว ยังจะช่วยลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตลงได้ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เห็นแบบนี้ควรลดการใช้ลิฟต์และหันมาเดินขึ้นบันไดดีกว่านะครับ และหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้สุขศึกษาน่ารู้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมหาวิทยาลัยมหิดล